สวัสดีครับ ก็มาซิงมาสู่channel BlackScore ครับผม ก็วันนี้จะมาในทริป Review นักเตะนะครับ กับเทียบคลิปที่แล้วนะครับผมโอมันบาโวได้รับกระแสตอบรับดีมากๆครับผม วันนี้ก็จะมาใน อี พี สอง นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นักเตะธรรมดาครับผม จะเป็นนักเตะของชาว Legend มาเลเซียเซิร์ฟสิงคโปร์ครับผม ก็น้องๆก็งงว่า เอ้ยนี่ไม่รีวิวตำนานไทยหรือว่าตำนานอย่างอื่นนะครับผม ผมขอบอกไว้ตรงนี้นะครับ ไม่มีเงินซื้อครับผม ไม่มีเงินซื้อครับ แล้วน้องก็งง เอ้ย พี่ พี่มีตำนานสิงคโปร์ เอ้ย พี่ก็ต้องรวยดิ ไม่รวยครับผมผมพูดไปตรงนี้เซิร์ฟสิงคโปร์ครับ เขาได้แจกตำนานกับทุก ไอ ดี ครับผม เป็นแพ็คบุกศูนย์นะครับผม กับผู้เล่นใหม่นะครับผม โดยแพ็คตัวเนี้ยครับผม มีสิทธิ์เปิดได้นักเตะ อย่างดาเรลเชลเลอร์นะครับ เป็นกองหน้าแล้วครับ แล้วก็คิมซีอองนะครับผม แล้วก็ ชาบิซิงนะครับผม ก็ผมโชคดีเปิดได้กองหน้านะครับ เป็นดาร์เรลเชลเลอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า stat โดยรวมจะเป็นยังไงครับผม ก็มาดู stat โดยรวมของดาร์เรลเชลเลอร์นะครับผม อย่างแรกที่ประทับใจเลยคือการจบสกอร์ครับผม การจบสกอร์ที่ แปดสิบสี่ ครับ แต่เล่นจริงคมมากๆครับผม และอย่างที่สองนะที่ผมชอบเลยนะคือการที่ยืนตำแหน่งครับผม ก็อยู่ที่ยืนตำแหน่งอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ แปดสิบ ต้องขอบอกว่ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลามากๆนะครับผม ตลอดแล้วผมชอบมากๆการยืนตำแหน่งของเขานะครับ อย่างที่สามคือ speed ต้นและความคล่องตัวการเลี้ยงบอลเนี่ยผมประทับใจมากๆเลยครับ ผมเล่นรู้สึกเหมือนล็อบเบนกับโรนัลโดอ่ะนะครับแล้วมีค่าสมดุลบวกมาด้วยทำให้เหมือนความคล่องตัวและบวกกับ skill ห้าดาวเนี่ย มันเล่นเพลินมากสนุกมากๆครับผม และอย่างที่อย่างแล้วก็อย่างที่สามเนี่ย ต้องบอกว่าโหม่งบอลดีครับ แต่ถึงขั้นถึงขั้นผมเปรียบเทียบถึงขั้นดีเท่าโคเซ่หรือเปล่าคงไม่ถึงครับ ผมตั้งแต่ผมเล่นมาผมว่าโคเซ่นะโหม่งบอลดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าโหม่งบอลที่เท่าโคเซ่ไหมคงขอตอบตรงๆว่าไม่ครับ ไม่ครับผมโคเซ่โหม่งบอลดีกว่าครับผม และอย่างที่สี่เลยนะครับผม ลูกมั่วครับ ผมบอกตำนานเป็นอะไรที่ มั่วมากๆ ลูกมั่วนี่ มันได้ตลอดจริงๆครับ ลูกมั่วๆอย่างเงี้ย ลูกส้มหล่นเนี่ยตำนานได้บ่อยมากครับ ผมก็ไม่รู้ อัพอะไรของมันนะมันมั่วบ่อยได้เกินไปครับผมก็ถือว่าโกงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู ability กันนะครับผม ability ของมันเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบเป็น perfect striker นะครับ มีความเฉียบคมในการจบสกอร์ครับผม ร่างกายมีความแข็งแกร่งครองบอลได้ดีนี่จริงครับ มีอันนี้มันมั่วได้ครับผม ลูกเล่นลูกผลอากาศการจักรยานอากาศอันนี้ก็โอเคครับผม แต่เขาว่าเขาเลือกเขาเลือกวิธีการยิงดีกว่านะครับ ไม่แบบจักรยานอากาศมั่วซั่วครับผม เปลี่ยนจากแนวรุกเป็นอึดอึดจริงๆครับอึดมากๆครับผมความอึดเนี่ยดีมากๆแล้วแล้วก็เลี้ยงบอลเล่นลูกกลางอากาศพักบอลต้องขอบอกว่าครบครับและ speedster นะครับวิ่งได้รวดเร็วสามารถวิ่งโดดตัวประกบได้หลุดประจำครับแล้วก็บวกกับแม่งมั่วแม่งชอบฉกกองหลังบ่อยมากครับ บ่อยจนสุดยอดจริงๆครับผมก็สมเป็นตำนานนะสมเป็นตำนานครับตำนานต้องลูกมั่วเก่งครับผมแล้วก็มีโอกาสบาดเจ็บได้ยากครับแล้วก็มีความเฉียบคมในการจบสกอร์ครับเมื่อกดลูกปั่นโค้งนะครับและโหม่งบอลได้รุนแรงและแม่นยำครับก็คือ strong header นะครับผมแต่ถ้าเทียบกับโคเซ่ผมว่าโคเซ่ดีกว่านะครับผมก็สรุปนะครับผมผมว่าการจบสกอร์โดยรวมของเขาอ่ะผมว่าเป็นแนวที่แบบความคล่องตัวหาช่องจบสกอร์โหม่งบอลอยู่ระดับขั้นดีถึงแต่ไม่ถึงดีมากนะครับ ก็โดยรวมเดี๋ยวไปดูยังไงก็ไปดูที่ไฮไลท์คลิปสั้นๆนะครับกับนักเตะสไตล์ครับผมสไตล์นี้ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม ก็มาดูจังหวะแรกนะครับผม ส่งไปครับดูการเคลื่อนที่ของเขานะเห็นปะ นะครับผมจะดู นะครับ จับโยนปุ๊บเนี่ยมั่วเนี่ย เนี่ยมั่ว จับพักบอลเปิดบอลดีนะครับ โยนยิงเข้าไป เนี่ยครับผมเปิดบอลดีด้วย นะครับดู ดูการยิงไกลนะครับเรียบร้อยครับ ทำได้สวยครับผม กับ Dollah Salleh นะครับผม ก่อนดูดูจังหวะต่อไปครับ บทอะไรของมันไม่รู้ <laughs> เนี่ยครับผม ดูนะครับ เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวดูกันดูกันหาตำแหน่งนะเนี่ย เนี่ยโหม่งชนเสาครับผมแต่อันนี้ผมอยากให้ดูการยืนตำแหน่งของเขานะยืนถูกต้องครับผม ก็จังหวะนี้ครับผมเด อ่าเดบัลล่าโยนะครับผมเนี่ยฉกได้แล้วดูยิง จับไม่ต้องจับอะไรมากครับบอลเล่เข้าไปเลยคมมากครับ ทำสวยครับ สวยลูกนี้ครับเดบัลล่าส่ง โยนครับผม เนี่ยดูเนี่ยความคล่องตัวครับเพราะมีห้าดาวยิงเรียบร้อยครับหายครับ Dollah Salleh นี่โอเคผมว่าจี๊ดอะ เนี่ยปุ๊บ ปุ๊บดูดูความคล่องตัวนะอันนี้ผมจะโชว์ความคล่องตัวดิ เนี่ยคล่องตัวมากครับเนี่ยต้องยอมรับว่าคล่องตัวจริงๆครับ ก็จังหวะต่อมาครับเนี่ยพูดถึงความคล่องตัวนะครับ ความคล่องตัวของเขานี่เล่นง่ายมากครับ โยนปุ๊บตึ๊บฮะหักเห็นปะ เนี่ยคล่องตัวถือว่าคล่องมากครับเล่นง่ายมากๆยิงพลาดไปครับเอกวาโดครับผม ก่อโมราต้าส่งมาครับผม เนี่ยครับผม ส่งให้พ็อกบาครับ พ็อกบามองเพื่อนนะครับผมเดบาร่าเดบาร่าโยนให้แล้วก็ จึงไซด์เข้าไปครับอือ โอ้โหเห็นปะ การหาช่องนี่เป๊ะบับแล้วพักบอลดีด้วยนะครับพักบอลนี่ดีมากๆครับผม ก็จังหวะต่อมาครับโมราต้าโยนให้ครับผมเนี่ยตัวตำแหน่งปุ๊บโยนให้เพื่อนครับใจกว้างแอสซิสต์ไปครับผม ดับดาวเซลเลอร์นะครับผม ดีมากครับ เล่นคล่องมือคล่องเล่นง่ายมากครับ เคดิล่าครับส่งให้พ็อกบาครับพ็อกบาวิ่งเข้าไปนี่ดูการยืนตำแหน่งนะเห็นปะยืนปุ๊บแบบมันมันรู้รู้ทางแล้วอยู่ตรงนี้ครับผมเห็นปะ ถูกที่ถูกเวลาครับผม มาถูกที่ถูกเวลาตลอดครับ ส่งให้ดูความคล่องตัวนะครับดูดูความคล่องตัวเนี่ย แล้วก็ห้าดาวครับแล้วก็จริงครับแต่นี้โปรปัดได้ครับผม ก็ดูจังหวะนี้ครับเดบัลล่าจ่ายให้ โดนแย่งได้ครับเนี่ยเนี่ยมั่วเห็นปะมั่วได้ครับแล้วก็ส่งให้เมสซี่แปรนิ่มๆครับยิงได้ ผมบอกมันมั่วครับลูกมั่วมาก ผมเล่นทุกตัวเลยตำนานสามตัวเคยเล่นก็คือมีครั้งหนึ่งมันแจก ไอ ดี วี ไอ พี แล้วให้ลองเล่นดูครับผมไม่ใช่ ไอ ดี วี ไอ พี ครับเป็น วี ไอ พี แล้วก็สุ่มนักเตะตำนานครับเล่น เนี่ยครับดูพักบอลเห็นปะยิงชนเสาครับเมสซี่ซ้ำไปอีกที นะครับเห็นปะยืนตำแหน่งพักบอลดีครับผม อย่างนี้ยิงชนเสานะ <laughs> กับจังหวะเคดิล่าครับโยนปุ๊บแล้วก็หัวเขเข้าไปเลยครับไม่เหลือครับจังหวะนี้ ไม่เหลือครับ นี่ครับ บอลเมสซี่ครับวิ่งลาบนี้จังหวะสวนกลับครับ จ่ายไปครับผมนี่ครับผม ลากมาครับดาร์เซเลอร์ครับผมเห็นโมราตาแต่ไกลครับดูเปิดเปิดดีมาก เปิดไซส์ด้วยครับ เนี่ยครบเครื่องจริงๆครับ ครบเครื่องจริงๆครับผม ก็ต่อมาครับเรโอเมสซี่เปิดบอลโขกเนี่ย นิ่มๆครับหาตำแหน่งเป๊ะตลอดครับผม ก็เดี๋ยวมาดูราคากันนะครับ ก็ราคาตัวนี้นะครับผมก็สำหรับ บวกหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ห้าร้อยกว่าล้านครับห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับก็ใครซื้อก็เชิญเลยครับผม <laughs> ก็เก่งมากครับผมว่าคุ้มแน่นอนครับผมแต่ก็ท้ายตอนท้ายแล้วนะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดปุ่มด้านล่างแล้วกดติดตามนะครับหรือใครอยากพูดคุยกับผมก็สามารถกด Fanpage BlackScore ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ